สวัสดีครับผม อยู่กับช่องบุญรอดดั้มTeam นะฮะ วันนี้ก็จะพามาติดตาม ทีมงานของบุญรอดเองครับ นี่ งานนี้เป็นงานวิ่งปากบ่อฮะ นี่เจ้า M6240 ครับกำลังไถปรับอยู่ ปรับพื้นที่ฮะ ตรงไหนที่ว่าเป็นแอ่งมีหินเยอะ ก็จะเอาหน้าดินนะมาโรยทับไว้ เผื่อว่าเจ้าของเขาจะได้ทำ ปลูกอะไรได้ฮะเพราะว่ามีแต่หินนี่ปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นฮะ หกล้อดั้มเรานี่ก็จะผลัดกันวิ่งนะฮะนี่อย่างเซมาคุเตะ กับน้องนัทนี่ จอดในป่ายางตอนนี้ก็ คงจะเล่นโทรศัพท์กันบ้างนอนกันบ้างฮะยังไม่ถึงคิวเดี๋ยวถ้าถึงคิวตอนไหน ก็จะมีส่งสัญญาณครับบีบแตรฮะ นี่ วันนี้เสี่ยน้อยก็มานะมาขุดมันฮะ นี่วันนี้เอาเจ้าฟอร์7740มาทำการขุดมันด้วยฮะ ขุดข้างๆกับเจ้าก้านยาวแหละ เจ้าก้านยาวอยู่ด้านนี้ฮะเดี๋ยวเราค่อยไปติดตามว่า ขุดยังไงไปยังไงมายังไงฮะแต่ตอนนี้ วิ่งอยู่2คันก่อนมีบังลุยกับหัวหน้าเบิร์ดครับ ส่วนอีก3คันนี่จอดไว้ครับหัวหน้าเบิร์ดน้องนัทกับเซมาอุเตะ นี่ให้เห็นสภาพแวดล้อมก่อนนะนี่ที่พักแคมป์ผมครับ กางเต็นท์ไว้อย่างดีฮะป้องกันฝน อยู่บนเขานะ งานนี้อยู่บนเขาครับเมื่อปีที่แล้วบุญรอดก็มา ครั้งหนึ่งแล้วฮะมาหลายรอบเลย ปีนี้ก็ มาอีกรอบหนึ่งแล้ว อยู่ยาวเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะอยู่กี่วันแต่เจ้าของงานบอกว่า หลายวันอยู่ว่างั้นจะมีอะไรให้ทำหลายอย่างอยู่ ดูเสี่ยเต้ยครับ วันนี้ไม่ได้ขับแม็คโครนะ ผมให้มาฉีกตั๋วครับลดหน้าที่ลดตำแหน่งฮะนี่ ให้มาฉีกตั๋วเลย อ่ะมาแล้วครับเทตรงไหนฮะ เอาตรงไหนล่ะ ฮะ บีบแต่นี่จะได้รู้ว่าเกะกะจะได้หลบ นี่เทตรงนี้เลยนี่ วันนี้ได้ลดตำแหน่งนะ นี่ ไม่ให้ขับแมคโครและให้มาฉีกตั๋ว เชเตอร์ วันนี้มีหน้าที่คอยฉีกตั๋ว บีบแต่บีบแต่ ถ้าบีบแต่งี้ส่งสัญญาณว่าครบแล้ว รอบหนึ่งผมให้แค่10เที่ยวครับคันละ10เที่ยวพอครบแล้วก็6ล้อที่จอดก็เข้ามาแทนฮะคันละ10เที่ยว10เที่ยว งานนี้วิ่งใกล้ๆครับไม่ไกลฮะ ประมาณสัก ไม่ถึง100 เมตรครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเจ้าก้านยาวกันบ้างฮะ ก่อนจะไปหาเจ้าก้านยาวเดี๋ยวผมจะให้ดูวิวธรรมชาติฮะ ที่นี่สวยงามมากฮะ อ่ะนี่เปลี่ยนแล้วครับหัวหน้าเบิร์ดขึ้นแทนและหลังจากรอบเมื่อกี้นี่บังลุยกับหัวหน้าวายใกล้ครบแล้วฮะครบจำนวนกันที่ต้องผัดกันวิ่งฮะ นี่ฮะสถานที่ตรงนี้ ผมมาทำให้แกไม่รู้กี่รอบไปนะมาทำถนนบ้างทำทางขึ้นเขาบ้างครับ ดูวิวดิฮะ สวยงามไหมนะ อยู่บนเขาครับแต่อยู่อีกคนละลูกฮะ นี่ถ้าใครได้ติดตามบุญรอดมาตั้งแต่เริ่มต้นจะรู้เลยว่า บุญรอดเคยมาทำงานที่นี่ฮะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีอีกท่านหนึ่งฮะที่คอย ป้อนงานให้กับบุญรอดอยู่เรื่อยๆฮะ วิวสวยจริงนะ ตอนเย็นนี่ได้บรรยากาศเลย ไม่รู้จะนั่งทำอะไรกันตรงโขดหินก็แล้วแต่นะฮะมุมตรงนี้ สวยงามมากฮะ อ่ะพาดูวิวแล้วไปดูเจ้าก้านยาวมั่งขุดแบบไหนเป็นแบบไหนฮะ อ่ะผมมา ถึงที่ขุดแล้วนะ ที่ขุดเจ้าก้านยาวครับ ดูวันนี้ มาพบกับเสี่ยน้อยโดยบังเอิญครับโดยไม่ได้นัดหมาย แกก็มาขุดมันออกครับ เพราะว่าเจ้าของที่เขา อยากจะปรับพื้นที่ ปรับเนินตรงนี้แหละ ให้มันต่ำลงครับ มันสูงเกินไปฮะ เอานะถุงคู่ใส่อะไรอะ ใส่อึ่ง <laughs> ให้อะไรนะ โอ้ ให้หนูนากิน โอ้เลี้ยงหนูด้วย แหมขยันจริงๆน้องนัดนี่ หกล้อก็ขับ หนูนาก็เลี้ยง ยางก็กรีดโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ ข้างล่างนี่สวยเลยนะเป็นลูกรังเลยฮะเม็ดนี่ละเอียดดีฮะ ผมเองยังชอบเลยใครไปใครมาก็ชอบ อ่ะนี่ฮะ ถึงแล้วฮะ อ๋อ เอาหน้าดินออกครับเพื่อไปใส่ตรงนู้น มันจะได้มีดินสำหรับปลูกต้นไม้ปลูกอะไรฮะ นี่ ไม่ต้องเรียบไม่ต้องอะไรครับบอกว่า ถากไปก่อนเอาหน้าดินไปก่อน แล้วยังไงเดี๋ยวค่อย คิดอีกทีหนึ่ง เห็นเจ้าของเขาพูดอย่างนั้นนะ ว่าอยากจะเอาหน้าดินไปใส่ ไอตัวที่ว่ามีแต่หินครับไม่มีดินครับปลูกอะไรไม่ขึ้น เรียงคิวมาเลยและใครขับเจ้าก้านยาว พี่ชายเสี่ยเต้ยครับ วันนี้ผมให้เอามาเป็นตัวช่วยฮะหรือว่าเป็นตัวสำรอง เพราะว่างานปากบ่อนี่ มันไม่ได้หยุดแน่ฮะวิ่งใกล้ๆอย่างนี้คนขับอาจจะเหนื่อยอาจจะเมื่อยผมก็เลยว่าเอามาช่วยขับครับ ผัดกัน เสี่ยเต้ยตอนนี้เป็นคนฉีกตั๋วฮะส่วนพี่ชาย เสี่ยโต้งเป็นผู้ขับเจ้าก้านยาวครับ เดี๋ยวถ้าเสี่ยโต้งเมื่อยเมื่อไหร่ปุ๊บ เสี่ยเต้ยก็จะขึ้นมาแทนฮะแล้วเสี่ยโต้งก็จะ ไปฉีกตั๋วครับไปเป็นแผนกฉีกตั๋วต่อเนี่ยผัดกันไปฮะ งานนี้ ได้พี่น้องมาขับเจ้าก้านยาวครับงานปากบ่อ จะดูฝีไม้ลายมือ อาจจะเห็นไปแล้ว บางคนอาจจะเห็นไปแล้วครับ นี่ แต่เรื่องการขับรถนี่ อาจารย์โต้งนี่จะขับก่อนเสี่ยเต้ยนะ แต่ช่วงหลังๆนี่ไปขับรถพ่วง ขนอ้อย เลยไม่ค่อยได้จับแม็คโครเท่าไหร่ แต่ยังว่าแหละคนเคยมีพื้นฐานมาแล้ว เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เข้ามือเลยฮะ นี่คงตักได้ประมาณ 20-30 เที่ยวได้แล้วมั้ง เสี่ยโต้งไง นี่ เอาหน้าดินออกนะครับเพื่อจะเอาไปเทตรงนู้นครับจะได้ปลูกของได้นู่น ไม่ไกลนะนี่อย่าซูมไม่เห็นอยู่ใกล้ๆฮะ ประมาณ100 เมตรได้ไม่ถึง100 เมตรหรอกฮะที่เท กับที่ขุดครับ เดี๋ยวพอเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บ เจ้าก้านยาวเราก็จะมาเอาหน้าดินตรงนี้ต่อฮะตรงที่เขาขุดมันฮะ นี่จะมาเอาตรงที่เขากำลังขุดมันออกฮะ เอาไปใส่อีก ใส่ตรงนู้นแหละฮะ นี่เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ปุ๊บก็จะไปเอาตรงนี้ต่อนะ หลายวันแล้วครับอยู่นี่หลายวันแหละ โอ้โหเสี่ยโต้งจัดซะ เยอะไปไหม ก็ไม่เยอะนะพอดีพอดีอยู่จากขนาดนี้ อ่ะนี่ลูกเสียน้อย ลูกเสียน้อยมากางร่มดูแม็คโครฮะ ดูฮะโอ้โหลูกรัง เม็ดเล็กๆสีแดงๆฮะโอ้โห นี่ สวยเลยฮะ ปลูกทุเรียนก็ผมว่าน่าจะขึ้นดีนะ โอ้เจออะไรนะเจอหิน <laughs> เจอหินครับเจอหิน นี่สงสัยจะขุดลึก เพื่อจะเอาหินออกแน่นอนฮะ ขุดตรงนี้เสร็จขุดฝั่งซ้ายมือเสร็จ ไม่พอนะฮะ ฝั่งขวาก็ขุดครับ แต่รอให้เขากู้มันออกก่อนนะนี่ ฝั่งขวาก็เอาออกอยู่ บอกไปเรื่อยๆฮะเจ้าของเขาบอกว่าไปเรื่อยๆ ประมาณสักหลายวันอยู่ครับเจ้าก้านยาวอยู่ที่นี่ อยู่บนเขาเนี่ยฮะ ถ้าใครคิดจะติดต่อผม หมดสิทธิ์เลยนะฮะ ไม่มีคลื่นครับ บนเขาไม่มีคลื่นครับไม่ใช่ทะเลอ้าวเล่นมุกหรือเปล่า <laughs> อยู่ตรงนี้คือธุรกันดารครับอยู่บนเขาไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่ การโทรติดต่อหาผมหรือว่าโทรหาใครนี่ยาก ต้องขี่รถไปหาที่มีสัญญาณครับถึงโทรหาคนอื่นได้ โอ้ ดูครับลูกรัง ดินสีแดงแป๊ดเลย นี่ขนาดถากลงไปแค่ไม่เท่าไหร่เจอก้อนหินแล้ว โอ้ดินสวยมากเลย มีลูกรังผสมเล็กๆเม็ดเล็กๆด้วยนะไม่ใช่เม็ดก้อนใหญ่นะ นี่ โอ้บุงกีนี่ ถ้าเอาไปปลูกทุเรียนนี่คงดีนะ ไปแล้วครับสีมาคูเตะ ผลัดกันวิ่งครับผลัดกันวิ่งรอบละ10เที่ยวครับวันนี้บุญรอดเอา6ล้อดั้มมาแค่5คันครับ เนื่องจากว่าเป็นงานวิ่งปากบ่อ นี่พอแซะเสร็จแล้วก็เจอหินแล้วฮะ เจอหินแล้วฮะ จะเอาลงหลุมหรือไงนี่ เขี่ยลงหลุมครับเขี่ยลงหลุม หรือจะเอาขึ้นไป เอาไปประดับบ้านก็สวยนะหินแบบนี้เอาไปทำที่นั่ง อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ พามาติดตามทีมงานตัวเองบ้างครับ เดี๋ยวจะลืมเจ้าก้านยาวกัน เดี๋ยวจะลืมทีมงานหกล้อดั้มบุญรอดครับ ยังทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ